สวัสดีครับฟูจิครับ คุณยายอายุ 91 ปี เธอเดินกระปรี้กระเปร่าเดินเร็วมากครับ ธรรมดาคุณลองจินตนาการดูครับว่าคุณยายอายุ 91 จะต้องเดินช้าๆช้าๆช้าๆแต่เธอดูเหมือนวัยรุ่น ไปตรวจอายุเส้นเลือดเธอ ปรากฏว่าเธออ่อนเยาว์กว่าเดิมติดลบ 25 ปีเลย นั่นหมายถึงเธอมีเส้นเลือดแข็งแรงเลือดไหลเวียนดีทำให้ส่งวิตามินไปทั่วร่างกายโฉมหน้าเธอเป็นยังไง ไปดูให้รู้กัน
นี่คือเส้นเลือดที่ตีบแคบก็จะมีการไหลเวียนของเลือดได้ไม่เท่าไหร่นักแต่ถ้าคุณมีเส้นเลือดที่กว้างแบบนี้ก็จะลำเลียงเลือดวิตามินสารอาหารได้เยอะ
ถ้าเส้นเลือดแคบก็ทำให้มีการไหลเวียนของเลือดได้ไม่ดีก็จะส่งสารอาหารไปทั่วร่างกายได้ไม่ครบได้ไม่ทั่วถึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆเช่นผิวหนังแบบนี้ครับ
เป็นกระเป็นฝ้าผมหงอกผมร่วงเป็นหวัดง่ายป่วยง่ายเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนี่คือกราฟของเส้นเลือดที่ลดไปตามวัยตามอายุเส้นเลือดจะเริ่มลดตั้งแต่วัย 45 ลดไป 60 75 วัย 60 เส้นเลือดจะลดลงกว่า 40% และวัย 75 ลองเทียบดูกับวัย 30 มันลดลงมากกว่า 50% เลยครับข้อมูลจาก Journal of Dermatological Science ดร.ซูซูกิ ทาเนโกะอายุ 91 ปีเธอเป็นนักวิจัยให้กับกรมประมงของประเทศญี่ปุ่น
ดูผิวคุณยายเมื่อเทียบกับอายุคุณยายดูเหมือนคนอายุ 91 ไหมครับ
ดูผิวและวิธีการพูดของเธอสิครับดูออกไหมครับว่าเหมือนอายุ 91 ดูไม่ออกเลย
เราจึงขอตรวจเส้นเลือดของเธอปัจจุบันนี้เธออายุ 91 รู้ไหมครับว่าอายุเส้นเลือดของเธอติดลบเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เริ่มตรวจแล้วนะครับตืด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 ออกมาแล้วนี่ครับ66 ปีปัจจุบันอายุ 91 ลบมา 25 ปีปัจจุบันอายุเส้นเลือด 66 ปีเลยวัยรุ่นมากเธอบอกว่าโยกาตะโอ้ตกใจอายุเส้นเลือดตัวเองดร.จะพามาดูเคล็ดลับการทำให้อายุอ่อนลงโดยการกินใช่ครับการกินปลานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆทำให้ร่างกายอายุอ่อนลงใช่ครับปลาหลังเขียวในหน้าหนาวจะทำให้เรามีเส้นเลือดแข็งแรงอายุอ่อนวัยโดยเฉพาะในหน้าหนาวนะครับปลาในหน้าหนาวจะมี EPA กับ DHA เยอะ
ใช่ครับปลาทะเลหลังเขียวในหน้าหนาวจะทำให้เส้นเลือดเรายืดหยุ่นอ่อนเยาว์ทำให้เลือดไหลเวียนดีแต่เรายังไม่เชื่อเราเลยไปตรวจดูคนอื่นต่อครับ
คุณอิโยเบะอายุ 60 อายุเส้นเลือด 54 ปีอายุจริง 60 ลบไป 6 ปีเหลือ 54 ปีอายุอ่อนลงจริงคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ 85 อายุเส้นเลือดคือ 80 อายุจริง 85 ติดลบ 5 ก็คืออายุ 80 โอ้ดีใจจังเลยค่ะคุณมิชิโกะอายุ 60 อายุเส้นเลือดเธอคือ 44 โอ้ ดีใจจังเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้ผู้คนจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดกันเยอะครับ เช่นไขมันอุดตันหัวใจ ไขมันอุดตันเส้นเลือดสมอง หลายโรคเลยนะ แล้วทำให้เส้นเลือดตีบ รวมถึงคอเลสเตอรอลสูงด้วย เนื่องจากอะไรครับ ทราบไหมครับ เนื่องจากการกินน้ำมันพืชเยอะเกินไป กินน้ำมันหมู น้ำมันวัว กินน้ำมันสัตว์เยอะเกินไป แล้วเคยรู้ไหมครับว่าตัวที่จะมาปรับการสมดุลเพื่อให้เส้นเลือดเนี่ยเปิดกว้าง แล้วทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี นั่นก็คือน้ำมัน DHA กับ EPA ที่อยู่ในปลาครับ มีประเทศอยู่ 2 ประเทศ ประเทศที่ 1 เป็นประเทศที่มีผู้คนที่มีโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดเยอะแล้วเสียชีวิตจากการไขมันอุดตันเส้นเลือดเป็นโรคเส้นเลือดมากมาย กับอีกประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศที่แทบไม่มีโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดเลยแข็งแรง ซึ่ง 2 ประเทศนี้ไม่กินผัก แต่ประเทศนี้เป็นประเทศที่กินหมูกินเนื้อสัตว์แล้วก็กินน้ำมันพืชเยอะครับทำให้เป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดเป็นโรคหัวใจ ซึ่งคล้ายๆกับประเทศไทย ประเทศไทยมีโรคหัวใจ โรคไขมันอุดตันเส้นเลือดเยอะมากเป็นอันดับต้นๆระดับ 1 2 3 ประมาณนั้นเลยครับแล้วมาดูประเทศนี้ต่อครับประเทศนี้เป็นประเทศที่ไม่กินผักเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่เป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดกันศาสตราจารย์เลยไปตรวจดูครับว่าปรากฏว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่กินปลาหลังเขียวซึ่งมี DHA กับ EPA เยอะครับเลยทำให้เรารู้เลยว่าปลาทะเลหลังเขียว DHA กับ EPA นี่แหละคือตัวที่ปรับสมดุลในการทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นและทำให้เราอ่อนเยาว์ได้ดังนั้นเราควรจะกินปลาทะเลหลังเขียวซึ่งเป็นน้ำเย็นครับเพราะมันมี DHA กับ EPA เยอะครับลองคิดดูครับเพื่อนๆชาวไทยกินปลาทะเลหลังเขียวกันไหมครับเขาไม่ค่อยได้กินกันดังนั้นเราเลยรู้เหตุผลเลยว่าอ๋อมันคือเหตุผลนี่เองเพื่อป้องกันโรคต่างๆพวกนี้ทำยังไงครับก็คือกินปลาทะเลหลังเขียวปลาทะเลหลังเขียวเราจะหาซื้อกินเนี่ยมันก็ราคาแพงครับพวกซาบะหรือพวกปลามังกุโรอะไรต่างๆเนี่ยมันราคาแพงครับวันหนึ่งก็ต้องกินตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ราคาตัวละ300-400 บาทมันแพงครับผมเองเคยคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกันหลังจากที่ผมรู้นะครับผมก็เลยหากินปลาทะเลหลังเขียวทุกวันไม่ได้ครับเอาแล้วผมลดคอเลสเตอรอลยังไงครับคำตอบคือผมกินตัวนี้ครับผมกินตัวนี้นี่คืออะไรครับนี่ก็คือ DHA กับ EPA ซึ่งอยู่ในนี้ครับเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ นี่คือน้ำมัน DHA กับ EPA คือน้ำมันดีครับช่วยปรับสมดุลทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นทำให้เลือดไหลเวียนดีครับวิธีการเลือกน้ำมัน DHA กับ EPA ของดีเนี่ยต้องเลือกแบบไหนมันมีข้อเสียคือโดนความร้อนแล้วมันจะเสียเกิดกระบวนการออกซิเดชันน้ำมันตัวนี้มันดีอยู่ในน้ำเย็นเนี่ยมันจะดีมากๆแต่ถ้าโดนแดดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดการเน่าเสียและเพื่อนส่วนใหญ่น้ำมันพวกนี้นำเข้าจากต่างประเทศเวลานำเข้านะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะว่ามันเน่าหรือเปล่าดังนั้นฮะของประเทศญี่ปุ่นนะฮะมีการตรวจครับว่าปลอดภัย 2 ก็คือมีการตรวจว่าไม่มีสารประหลอดไม่มีของเสียอยู่ข้างในก่อนนำส่งมาที่ประเทศไทยครับและอันที่ 3 ที่ควรจะเลือกเลยคือมันมีการเคลือบของแคปซูลตัวนี้รู้ไหมครับว่าการดูดซึมที่ดีต้องส่งไปถึงลำไส้เล็กครับอย่าให้มันถูกย่อยในกระเพาะครับตัวนี้มันจะไม่ถูกย่อยในกระเพาะแต่มันจะไปถูกดูดซึมในลำไส้ทำให้เราดูดซึมได้เยอะกว่ามีคนถามครับว่าอันนี้ต้องเม็ดใหญ่เม็ดเล็กไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเราจะดูดซึมได้เยอะหรือน้อยเท่าไหร่มันอยู่ที่แคปซูลว่ามันสามารถทำให้เราดูดซึมเข้าร่างกายได้เยอะหรือน้อยเท่าไหร่ถ้ามีการดูดซึมได้เยอะกว่าทำให้ไปปรับความสมดุลระหว่างน้ำมันหมูน้ำมันวัวและน้ำมันพืชที่เรากินอยู่รู้ไหมว่าปัจจุบันนี้เรากินน้ำมันหมูน้ำมันพืช40 ต่อ 1ตัวนี้คุณจะต้องกิน2 ต่อ 1น้ำมันหมูน้ำมันวัวน้ำมันพืชต่อน้ำมัน DHA กับ EPA เนี่ย2 ต่อ 1แต่ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่เป็นครับ40 ต่อ 1หรือ40 ต่อ 0เลยเราก็รู้แล้วมันคือคำตอบอาหารเสริมที่เราควรกินคืออาหารเสริมที่เราขาดโรคที่เราเป็นกันต้นๆแล้วสาเหตุของการเสียชีวิตก็คือโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดเนี่ยแหละนี่คือตัวที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เส้นเลือดเราแข็งแรงยืดหยุ่นป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดครับว่าแล้วผมกินให้ดูเลยครับ ธรรมดาเพื่อนๆเวลากินปลาใช่ไหมมันจะรู้สึกเหม็นคาวแต่แคปซูลตัวนี้มันมีการ coating เวลาเรากลืนเข้าไปนะฮะไม่ถูกน้ำย่อยๆจึงไม่เหม็นคาวแล้วมันไปดูดซึมในลำไส้เรานะนี่คือวิธีการดูอีกอย่างนึงครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับและให้เขียนว่าสั่งซื้อน้ำมัน DHA กับ EPA นะครับ